สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันที่ ยี่สิบหก มื้อนี้เป็นวันอังคารจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ผลฮานอยมัดรวมของวันที่ ยี่สิบห้า วันจันทร์จ้า น้อยมัดรวมให้ไปที่เด่น สี่แปด วิ่งลูดจ้า สำหรับผลน้อยรอบ แรกเฉพาะกิจ แปดเจ็ดเจ็ดล่างหกเก้าพลาดไปจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดเฉพาะกิจมาหลักร้อย สำหรับรอบพิเศษจะหกหกแปด โอ้โหสำหรับหกแปดจับคู่พลาดไปเนาะชุดเด่นจับให้แต่สี่หก สี่หกสามหกแปดหกบริจับหายเราจะเข้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดจะสำหรับพิเศษ บนจ้า สองตัวล่างพิเศษศูนย์เก้าพลาดไป สำหรับรอบปกติจะหาแปดศูนย์ เข้าตรงๆจะมาเน้นๆเลยแปดศูนย์ เด่นแปดรูดแปดมา สองตัวล่างรอบปกติหกสี่เข้าสี่หกจะมาเน้นๆเลย ปกติเด้งบนล่างจ้ะอ่าเด่นเด้งบนล่างจ้ะ เด่นสี่รูดสี่มา สำหรับรอบ วี ไอ พี สามหกหนึ่ง อ่าผ่านไปสองตัวล่าง วี ไอ พี สี่สี่โอ้โหสี่สี่ มื้อนี้เบิ้ลมาสองน้อยเลยเนาะ น้อยเฉพาะกิจกับน้อยสุดท้ายจะ วี ไอ พี จะสำหรับแนวทางของเฮาคือเมื่อวานแอดจอยบอกไปว่าติดเบิ้ลอยู่ หนึ่งหนึ่งเนาะถ้าจำบ่ผิดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์กันให้หนึ่งหนึ่งเขามาเบิ้ลเลขเด่นเนาะจะสี่สี่สำหรับสี่สี่นี่คือเขาเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้า วี ไอ พี ล่างจ้า อ่าสำหรับเด็กเบิ้ลโอ้โหถ้ารูดเบิ้ลถือว่าปังอยู่เนาะเมื่อวานชนศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมาเบิ้ลสี่สี่มาเบิ้ลเลขเด่นเลยเนาะ อ่ะโอเคจ้ะสำหรับสูตรสามตัวของเฮามื้อนี้ผ่านไปเนาะจ้ะ ของเฮามี มีสี่สี่แปดหาเข้ามาหาแปดศูนย์เนาะ แนวทางของแอดจอยตัวประกบคู่สูตรสามตัวบนสูตรสูตรสามตัวบนนี่คือบ่มีศูนย์จากเมื่อวานนี่ โอ้โหมีแต่ ตามนี้เลยน้องจ้านี่ก็สี่ หาแปดโอ้ถ้าเป็นศูนย์ก็คือเรียบร้อย สำหรับฮานอยมัดรวมแนวทางของเฮามื้อนี้เขารอบปกตินอกจากจับคู่เขารอบปกติจะบนล่างจ้า ตามนี้เลย อ่ะสำหรับวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับวันนี้ก่อนสิไปรับชมฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับเลขเบิ้ลไซเบิ้ลมื้อนี้ถ้ามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้คือได้เลขเบิ้ลอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งชนจะน้อยเฉพาะกิจกับน้อยปกติเด่นหนึ่งหนึ่งชน สำหรับ เลขเด่นศูนย์ศูนย์สองสองนี่คือเด่น เด่นห้าน้อยมัดรวมของแอดจอยชนศูนย์ศูนย์กับสองสองเด้อจะสำหรับไซเบิลถ้าเด่นแยกน้อยนี่คือมีแค่หนึ่งชุดเองนะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้ มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่นศูนย์ แปด สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เลขเบิร์ดในการเบิร์ดอันใดดีแล้วพี่น้อง สำหรับศูนย์ศูนย์กับสองสองนี่ก็คือเด่นห้าน้อยมัดรวมชน สำหรับหนึ่งหนึ่งนี่ก็คือเด่นแยกโซน เจ้าหูสึกว่าเมื่อนี้เขาเอา ศูนย์ศูนย์ให้ละค่ะเนาะสำหรับสายเบิร์นถ้ามักถ้าชอบตามได้จ้ะสำหรับศูนย์ศูนย์ กันจากกันสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สามตัวบนสามห้าแปด ศูนย์แปดสี่ สี่แปดแปด สามศูนย์สี่ สำหรับตัวเน้นจ้า วันนี้ขอเน้นไปที่สามตัวบนศูนย์แปดสี่ กับสามศูนย์สี่ กันจากสี่เจ็ดสี่แปด หามือนี้ว่างเบิ้ลศูนย์ศูนย์อีกแล้วค่ะเนาะ แปดหนึ่งแปดสอง ศูนย์สี่ ศูนย์สองจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เราจะถามมีตัวหมักตัวชอบจังใดก็คอยตามเนาะจะแนวทางมีเข้ามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า